สวัสดีพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับ คลิปนี้มาดู มาดูอาการของนกนะครับนกเขาชวาที่โดนโดนมดแดงนะครับ วันนั้นเราขึ้นพะเนียดโดนมดแดงกัด แต่ว่าดีว่า อ่าเอาลงมาทันนะครับ แต่ว่าตานี่ปิดไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้คือตาปกติ แต่ดูแล้ว อ่าเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับเขาไม่เกาะที่คอนเลย ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมเขา เหมือนกับเจ็บขามากเลย พอมาดูโอ้โหพิษพิษของ ของมดแดงนะครับ น่าจะเป็นเยี่ยวนะครับ น่าจะกัดแล้วเยี่ยวใส่นะครับ ดูขาเขา ดูไม่รู้จะจะยังไงถึงจะเห็นเดี๋ยวหาหาจุดแดดๆก่อนนะครับ อืมไม่รู้จะนั่นยังไง เพิ่งเจอนะครับเพิ่งเจอ เพิ่งลองจับดูครับเพราะดูอาการแล้วเขาไม่ เขาไม่ขึ้นคอนเลย แต่ตอนนี้คือสภาพก็คือ ขึ้นมาปกติอ่ะน่าจะเห็นแล้วนะครับเนี่ยฮะ ดูครับพี่น้อง ชัดไหม โอเคดูครับขาเขาบวมเลยนะครับ ขาบวมเนี่ย นะครับโอ้แทบจะเสียเลยแต่ว่า นิ้วไม่แข็งนะครับแต่ว่ายังกำคอนไม่ค่อยได้ นะครับดูเมื่อกี้ก็เลยทายาม่วงไปก็เลยนึกขึ้นได้ก็เลยไปถ่ายคลิปให้พี่น้องดูด้วย ดูครับ ขานี่บวมปูดเลยตัวนี้แดงเลยครับ ดูสะเก็ดขาดูขาขาเขาบวมมากเลยครับตรงนี้คือ มดแดงกัดนะครับดู โอ้โหนึกว่าธรรมดานะครับนึกว่า นึกว่าเอาออกแล้วเขาจะ หายไป นึกว่าแค่ไม่กี่วันก็จะหาย แต่ตานี้ไม่เป็นไรครับเพราะตานี้ตาปิดเลยก็เลยฉีดน้ำพ่นไล่ไล่น้ำอ่าน้ำเยี่ยวมดนะครับฉี่มดแดงออกเพราะว่าปกติมดแดงกัดปุ๊บแล้วเขาจะฉี่ใส่เลยเพื่อที่จะปล่อยให้มัน อ่าปล่อยพิษใส่ก็คือแสบอ่ะเหมือนกับกัดเรานี่แหละนะครับ แต่ตามขาตามอะไรเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับที่กัด ก็เห็นอยู่ก็แค่ดึงออกเฉยๆนึกว่าไม่เป็นอะไรนอกนั้นก็จัดกัดตามขนตามอะไร ดูครับเป็นอาทิตย์กว่าแล้วไม่ ไม่จับคอน แต่นกก็คือสดขึ้นมานะครับแต่ว่าเขากำคอนไม่ได้ดูครับบวมมาก นะครับพี่น้องดูครับ บวมมากๆเลยเดี๋ยวจะลองทายาม่วงก่อนนะครับแต่ไม่รู้ว่าวิธีนี้จะได้ผลไหมนะครับ แต่ก็ต้องก็ต้องช่วยเขา ต้องลองดูครับถ้าพี่น้องมี เคย เคยดูแลเคยรักษาอาการนี้นะครับ ยังไงก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับ ถือว่าเอาไว้ฝากพี่น้อง ท่านอื่นด้วยนะครับโอ้โหก็ ยอมรับว่าเราก็ชะล่าใจครับไม่ได้ดู ก็เห็นอยู่ว่าเขาจับคอนไม่ได้ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คงจะ ไม่กี่วันก็คงจะหายปกติเพราะว่านกเขาไม่ได้ซึม แต่สองสามวันแรกนี่ยอมรับเลยครับซึมแบบ อาการไม่ขึ้นคอนเลยเหงาเลยเพราะว่าตาเขายังปิดอยู่นะครับ แต่ไม่คิดว่าพิษ เนี่ยดูครับจะทำ เหมือนกับเอาง่ายๆ แดดมันร้อนด้วยแล้วฉี่มดเนี่ย มดแดงเนี่ยมันทำให้มันไหม้นะครับน่าจะเกิดอาการไหม้นะครับ เหมือนแบบว่าคล้ายว่าไหม้เลยโดนพิษตัวเนี้ย ถือว่ารุนแรงนะครับรุนแรงมากเท่าที่เห็นเท่าที่ดูมาเนี่ย รุนแรงมาก ไม่รู้จะเอายาอะไรใส่สักยาม่วงนี่แหละนะครับ ป้ายฆ่าเชื้อไป เผื่อเขาดีขึ้น อันนี้เอาขึ้นพะเนียดแล้วเห็น ดีนะครับได้ยินแต่เสียงดิ้นพับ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 นึกว่านกมาติด พอไปดูไม่ใช่ก็เลยปล่อยอ่ะได้ยินเสียงดิ้นอีกรอบนึง พอลงมาดูโอ้โห มดเริ่มมดเริ่มขึ้นพะเนียดครับ แต่ว่าก็ยังยังดีที่ว่ายังไม่เยอะมากนะครับถ้าเยอะมากนี่เอาไม่ทันแน่ แต่ก็ถือว่า ลุมอ่ะเวลาเขาลุมไว้เป็นอย่างนี้แหละนะครับมดพอได้กลิ่นแล้วก็พอ นกเราดิ้นเนี่ยเขาก็จะได้ใจ เขาก็จะลุมเลยทีนี้ลุม เคยเสียมาแล้วนะครับพี่น้องหลายคนก็คงจะเคยเจอ นะครับเซียนหลายๆท่านคงจะเคยเจอเสีย เสียนกต่อเนี่ยโอ้พิษเขาแรงมากนะครับมดแดง ยิ่งช่วงหน้าร้อนเนี่ย ต้องยอมรับเลย ดูครับโอ้ไม่ได้ดูครับ ไม่ได้ดูไม่ได้ดูขาเขา นึกว่าไม่เป็นอะไรก็เห็นว่าเออกัดตามขาตามอะไรคงจะไม่เป็นไรหรอก ก็ดูแต่ช่วงหัวดูช่วงตา เพราะว่ามดแดงเข้าโจมตีกัดขาแล้วก็จะนี่แหละครับเยี่ยวใส่ตา นกไปไม่ได้แล้วครับปกติธรรมชาติเขาเลยแต่ตามขนตามอะไรไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ดูครับโอ้ พี่น้องครับ ดูตามเล็บเขาดูแล้วมันจะมี มีสะเก็ดสีส้มๆขึ้นมาคล้ายๆกับ เราเอาสีมาทาไว้ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นเป็นอย่างนี้สังเกตดูแล้วก็เลยลองจับดู โอ้ไม่ใช่ครับอย่างนี้ ปล่อยไว้นี่ อาจจะนาน